สี่หาคน
เออ
นี่ว่ามันมาหาสี่คน
แจ็คกี้เขาบอกตัวอย่างมือนี่พี่น้องมาให้กำลังใจเป็นงานบุญงานกุศลนะครับใส่หลักคุณแม่เจ้าภาพนางยศใสคุณแม่สายมานขานจันทึก
แต่สะอ่อนครับพี่น้องกันหลายหลายคนคือหลายครับแต่ตรง
หลายต่อ
ก็หลายเลยงานฟรีอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลตลกบอกไทยนะครับ
ลองเอาสังกะสีมาหลอกบางทีมีคนพ่อเคิง
ตลกเบาไทยเด้อตลกเบาไทย
มึงรู้จักปากช่อง
เดี๋ยว
เนี่ย
เป็นอย่างเสียงพูดได้บอกอย่าง
ผู้ใดสอรอออกมาผู้ใดเสียงไผ่
ตลกมื้อนี้เว้าไทยเด้อครับ
เอาเบาเล่าคนกับหัวอยู่ได้หรอหัวหน้า
เพิ่นหัวซื่อๆแต่เพิ่นบ่เข้าใจครับ
บ่เข้าใจจะไหนอยู่นี่มิตรเล่าไอ้ต้อย
อย่าเถียงหัวหน้าครับ
อย่าเถียงหัวหนามอยากถือกระหังเงินติ
หักกูแน่มื่อนี่งานโยก
โอ้ยกูว่าก็มีนอนรับแล้วยังโผล่ขึ้นมาอยู่
ว่าแม่นอนเรายังหลักฟังเขาอยู่ตัวนี้
มึงรู้จักปากช่องไหมนี่
ตาปากช่องเป็นอะไรโต้ง
ขี่ที่มักมวน
ขอบคุณแม่นิตยาค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่นิดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วแต่จะพูดไทยพูดลาววันนี้ค่าตัวกูไม่เอาก็ได้ติปเยอะแล้ว
เว้าจริงเว้าอีหลีบ่
มึงอย่าวางมึงบ่ได้เว้าเด้อ
เว้าอีหลีมันว่าคำเนี่ย
โอ้ยเว้าเล่นไหลห้ามึง เว้าอีหลีกันเลยเนาะโอ้เอาเงินอีกแล้วโอ้ย
เออ
โคราชบ้านเองนี่เงินเยอะจังเลยเนาะแม่เนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มึงรู้
ลูกยังอีกกูมาเอาลูกเอาผัวอยู่โคราชแล้วก็ใครตรง
เนี่ย ขอบคุณครับ
มึงรู้จักบ้าน AB ไหมเนี่ย
บ้านเอบีทำไมเหรอ
เงินเยอะ
อ๋อ
ขอบคุณบ้าน AB นะครับขอบคุณบ้าน VN ด้วยนะฮะงานที่
พ่อจ๋าแม่จ๋าพี่จ๋า
บ้านเอบีเงินเยอะ
เออ
แต่บ้านเจทีทำไมทุกข์จังเลย
นี่ยังเจที่
บ้านอะไรเจที
แก๊กตรง
บ้านเจ้ามีลูกบ้านจะคน
ฮะ
มีจะคน
มีแต่กู้กับอีโต่งสองคนนี่แหละโต้งเขาเรียกมึงไปเอาเงินนุ่น
เออเอาเงินเอาเงินเอา
เห็นไหม
ใครจะเอาตังค์มาให้ตลกนะเอามาให้ช่วงนี้เลยนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าพี่จ๋า
โอ้ย
ทำไมเหรอ
อีกสักหน่อยในบอยกับแอนออกมาพวกหนูเจ๊งนะ
ไม่เจ๋งหรอกแฟนคลับเขาใจดี
เออ
อาจจะคนละสีแค่นั้นเฉยๆ
ได้ มาใครจะเอามาให้เอามาให้ตอนนี้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่อ้อมนะครับป้าดมาไล่พี่อ้อมตัวเนี่ยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่อ้อมนะคะ
ขอบคุณพี่อ้อนนะคะ
ขอบคุณพี่อ้อม
อุ้ยได้พวงมาลัยแล้ว
บ้านฮักเกมบอล
วันนี้เอาพวงมาลัยพรุ่งนี้บักพงจะเอาพวงหลีด
โอ้ย ยังเดินทางไกลอยู่บอกตัวทีบตัวแดนไรจักกี้
ขอบคุณค่ะ
นี่บ้านพี่ลีน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
บ้าน
ขอบ
EB
ขอบคุณ
คุณพี่ลินค่ะขอบคุณนะคะ
พี่ลินค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่แดงแม่รินเอบีกทมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ๋อ บ่ได้เขียนชื่อ
ผู้ใดเอาเงินมาให้ทีมงานตลกแล้วเก็บบ่งไหนปวดบ่ไหนเศร้าเจ็บรับปวดเด้อพ่อจ๋าแม่จ๋า
สาธุ
ผู้ใดที่ผู้ใดว่าท่านให้ขนั่งเก็บนั่งปวดอยู่หันล่ะ
บอกไปบอกมากก็จิตกเล่าไปตัวแล้ว
ขอบคุณแม่ศรีนวลค่
โอ้แหลมาเลยไก่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่สีนวลค่
ะ
ขอบคุณแม่ศรีนวลครับ
ะ
โอ้จับมือในตรง
จับมือเนี่ย
จับมือแน่
จับมือในตรง
จ้า
เดี๋ยวเป็นลูกเขาไหลไห้เนาะฮามึงเอ้ย
โอ้ขอบคุณครับ
ลูกมาเขาจะเอามาให้กันไรค่าอายุหัน
มาฝ่ามาพูดได้เสียเงินตอนนี้ฝ่ามาเลยครับ
มาเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะคนสวย
ขอบคุณค่ะ
สวยอีดีขอบคุณครับ
เลิกๆมาไปหาบักพงอยู่รอรถเด้อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รถป้ายทะเบียนใดเจ้าชิบอกอีกเทียหนึ่งเด้อ
4516
<laughs> จำหมดป้ายทะเบียนรถไฟได้มาแจ็คกี้มันบ่แม่นเวลาเรียกวิญญาณในประมาณเที่ยงคืนจังเรียกวิญญาณเด้อเขาไปก่อนแม่เจ้าภาพไป
จูบอยู่
เขาเรียกโอ้ยหยุด
นี่หยัง
ว่าได้มาล่ำเรียกวิญญาณเลยนี่
มาหยังสั่น
มากินข้าว
มากินเขากับหัวหน้าบอยรถอยู่ข้างหลังนั่นแหละไปหาหัวหน้าอยู่หมองหันเด้อกับแอร์โรลีแล้วมาหอดเนี่ยมาพี่น้องครับเริ่ม
ว่าได้มาจะมาหาข้าวสู้บอยก็แอนกินนะคะ
หาซุปเปอร์ได้กิน
หากินเจ้าของเนี่ย
ไม่ต้องหาให้บอยกับแอนกินหรอก
ทำไม
บอยกับแอนปีนี้เขาอยู่ดีกินแซ่บจะตาย
อยู่ไงอ่ะ
เอาปีนี้บอยศิริชัยมีรถแต่งตัวได้นะคะทุกคน รถแต่งตัวคันนั้นนะเป็นรถบ้าน มีที่หลับที่นอนมี เก้าอี้มีโซฟาอย่างดีติดแอร์ด้วย มีห้องน้ำอยู่บนรถสะดวกสบาย
ห้องน้ำทั้งรถนั่น
ถูกต้อง
โอ้ย
กินแล้วก็ขี้ขี้แล้วก็กินกินขี้ขี้กินกินขี้อยู่บนรถเลย
กินแล้วก็ขี้เยอะเบ้าเว้นวัดแน่
นั่นแหละเขากินขี้บนรถ
แน่
ทั้งกินทั้งเหม็นทั้งกินทั้งเหม็นขี้
ใช่
ตกกับมันบอกยากกับบอกอีสานนี่แหละลูกพี่
เอากูยันกูไม่ได้ค่าตัวเนาะ
มันบ่เหม็นดอก
ก็เหม็นได้จังไดผัวกับเมียนางกินข้าวอยู่น้ำกันอยู่ในรถขี่ไปแล้วลืมล่างมันก็อายออกมาทางออกมาใส่แอร์เนาะ มันก็เหม็นตัว
วันหนึ่ง ฉันเห็นแอนอรดีหาข้าวให้สามีกินอยู่บนรถ
ก็เป็นแต่ลำบาก
ก่อนจะนั่งลงกินข้าวสามีได้ถามเมียไว้ว่า
ว่าอะไร
ตัวเองตดเหรอ
แกกี่กลัวมันคือจังสีเทศเสียงนี่ได้เดี๋ยวเนี่ย
ที่ไหนได้เขาลืมปิดห้องน้ำกินห้องน้ำเลยออกมาใส่กินกับข้าวเหมือนกินขี้เลย
มึงรู้จักปัจจัยสี่ของบอยศิริชัยไหม
ปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง
กินมาอีกแล้ว
แม่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพมาแล้ว
มาอีกแล้ว
อันนี้เจ้าภาพเหรอ
เจ้าภาพครับ
สำพอเงินสีแดง
อ๋อขอบคุณ
ค่ะ
คุณแม่สายม่านขานจันทึก
คุณแม่สายบ้าน
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ดึกๆเป็นสีเทานะแม่นะ
<laughs> สีเท่าแล้วจงไปทางให้บอยศิริชัย
ปัจจัยสี่ของบอยศิริชัย
มีอะไรบ้าง
กิน
กิน
ขี้
ขี้
นอน
ตั้งคนว่าสีพะนะ
ไปบอกว่ายังโผล่มาอยู่
แม่ก็เป็นบ้าเนาะแม่ใครจะไปซี่กันใส่รถ ถ้าไม่ใช่บักพงนะ
เนี่ย ไปอุตส่าห์ว่าเบาแล้วมันก็ยังไปได้อยู่
ดึกๆมาอย่างไปเงี้ยวนะถ้ารถโยกไม่ต้องสงสัยนะ
อ๋อ อีตุบหมูมันนั่นเหรอ
นั่นแหละ
ถ้าว่า
เอ็นบ่อนอนลงแล้วสบายเลย
อ๋อ
ถ้ากินเขาให้กินเขา
กินข้าวดีกว่า
มามื้อนี้ได้หยังมากินลาบเอาลาบงัวดิบจังดิมื้อนี้หัวหน้าบอยลาบงัวสู้ลูกน้องกิน
โอ้ย หยุด
พูดไทยพูดไทย
พูดไทย
มึงขึ้นมามึงเสด็จกินลาบงัวอยู่ขั้วหมอลำใจเกินร้อยยุติ
มื้อนี้ได้เห็นหยังกิน
มึงแหกตาดูไว้ไม่แต่หัวเข่าไก่ล้วนๆน่ะ เห็นไหมกูไม่รู้ว่าไก่ตัวนึงมันมีกี่เข่านี่ ไปหอบมาตั้งแต่วันไหนเนี่ยวันละ6 ถุง 7 ถุงเนี่ย
ไม่ต้องเอายากแกตรง
ออกจากนั้นก็น้อไม่หนุนอยู่สวนไม่ใหญ่แต่หนุนบ้านโนนสะแบงหนุน
มันหลาย
เอ้ยปิดวงน่ะกูได้ไปกราบฮอดหากมันไว้
วายเฮ็ดหยัง
กูไม่อยากให้มันเกิด
วายแล้วก็เกิดเลย
แหงตะสวดขึ้น
ไม่ได้กินหมูเลยเหรอโต้ง
หมูอยู่ใส่
เดี๋ยวก็ได้กินแม่เจ้าภาพเอาหมูมาให้หัวหน้า100 โลอยู่หลังเวที
ร้อยโลก็จะไปยังใบตองกองเล่อยู่หลังรถ
เขาเอาใบตองมาทำอะไร
เอาไปไว้ทำแม่คันส่งอยู่บ้าน
มันจะไม่สูก่อนเหรอ
จักแล้ว
เอาเป็นขนาดนั้นเลยเหรอโต้ง
มึงรู้จักบอยไหมบอยนะนั่นบอยนะบอยนะ
อาจจะจริงอยู่นะโต้ง รอบนั้นเราไปลำกทม บ้านเอบีซื้อปลาเผามาฝาก50 ตัว
โอ้
กูไม่กินข้าวเลยกูว่าจะได้กินเมี่ยงปลาเผา
ต้องหอดเท่าจะโต
เสียใจค่ะ
เสียใจเห็นหยัง
ตื่นเช้ามาให้แม่ยรัตเอาปลาเผาไปป่นให้ลูกน้องกิน
ปนปลาเผาน่ะ
ป่นปลาเผากูได้ยินแต่ว่าเอาน้ำใส่2 ถังนะว่า
บันเอบีมาอีกแล้วโต้งแจ็คกี้
ฮะ
บันเอบีมาอีกแล้ว
โอ้ยเอาไม่หมดสักทีเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่แมมเอบีกรุงเทพ
ขอบคุณค่ะพี่แม
ขอบคุณครับ
ม
โอ้ยฉันกินเงินบ้านเอบี
ขอบคุณพี่ไอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
พี่ไอด้วยนะครับโอ้เฮียของกู
เงินกู
เฮียต้องเฮียเดี๋ยวพวกพี่ของผู้ใดดอก
เฮียออกจากมือกูยังไม่
สัมพ่อเมื่อวานคนเต็มหม้อน้ำใส่ติ่งกูแต่งหน้าเมื่อวานกูบ่แย่งกระจกเด้
เอาจะเอา